ก็ไม่มีอะไรชี้แจงครับ ก็เป็นโค้ชก็ต้องตัดสินใจว่าจะเอาใครไปเล่น นะก็จะปล่อยผู้เล่นลงไปคงให้แฟนคลับมาปล่อยผู้เล่นไม่ได้นะ โค้ชมีหน้าที่ที่จะจัดสรรผู้เล่นลงไปว่าใครจะเล่น 6 คนแรก ใครจะเป็น Libero ใครเป็น Setter ก็เป็นหน้าที่ของโค้ชและก็สตาฟโค้ชนะครับ เราก็ดูแลนักกีฬามาฝึกซ้อมกันมา เราก็ตัดสินใจว่า week นี้เนี่ยเราจะเอาไป 18 คนนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลายังมีเวลาอีกประมาณ 4-5 วันนะครับ ที่เราจะ เตรียมตัวว่าเราจะจัดผู้เล่นคนไหนลงวันแรก ในแต่ละวันเนี่ยก็ใช้ผู้เล่น 18 คนนี้แหละครับ
ครับแล้วหลังจากนี้อาจจะต้องมีกระแสดราม่าจากแฟนคลับแบบถ้าผลงานไม่ดีนู่นนี่นั่น
ไม่เป็นไรครับ ก็ยินดีรับฟังนะครับ กระแสทุกคนนะครับ ก็ พวกเราเป็นตัวแทนนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ เรา ก็ตั้งใจแล้วก็ฝึกซ้อมกันอย่างเต็มที่พยายามที่จะพัฒนา นักกีฬาของเราเนี่ย ในทุกมิตินะครับ ตั้งแต่นักกีฬาเยาวชนทีมชาตินะแล้วก็มาจนถึงทีมชาติใหญ่ชุดใหญ่นะครับ นักกีฬาทีมชาติชุดใหญ่ตอนนี้เนี่ยเราก็เตรียมตัวกันมาตั้งแต่ เดือนมกราแล้วนะครับ ว่าใครจะต้องพัฒนาศักยภาพขีดความสามารถ เพราะว่าการไปแข่งขัน VNL เนี่ยมันเป็นระดับ World Class นะครับมันก็เป็นระดับที่ ทีมชาติชุดใหญ่เขาก็แข่งขันกัน แล้วก็นักกีฬาทุกคนที่เราจะไปแข่งขันด้วยเนี่ยทุกประเทศเนี่ยเขาก็มีขีดความสามารถศักยภาพที่สูงนะครับ เราก็ต้องพิจารณาดูนักกีฬาของเราให้เหมาะสมกับการที่จะ แข่งขันในแต่ละวันแต่ละวันนะครับ
ตอนนี้ทางทีมก็พร้อมแล้วค่ะ พร้อมที่จะออกไปสู้รบกับแมตช์ VNL ค่ะ เราก็มีการทำการบ้านค่ะ ก็ดูวิดีโอโปแลนด์ในแต่ละแมตช์ในแต่ละปีที่เขาเล่นอย่างแมตช์ที่เขา กระชับมิตรล่าสุดอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ศึกษาดูข้อมูลค่ะว่าเขามีจุดเด่นอะไร มีจุดบกพร่องอะไร เราควรเล่นตรงไหน ควรทำยังไงเพื่อที่จะเก็บชัยชนะมาให้ได้ค่ะ แมตช์แรก เรียกว่าทีมเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ จะแพ้จะชนะแต่เรายังไม่แน่ใจแต่เราก็อยากจะทำให้เต็มที่ในทุกๆแมตช์ทุกๆเกมทุกๆ point แหละค่ะเพราะว่าเราเองก็อยากชนะเหมือนกันค่ะ ก็อยากจะฝากถึงแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจมาให้พวกเราด้วยค่ะ ในแมตช์แรกที่เจอโปแลนด์นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ว่าเราจะไปฝึกซ้อมที่จีนนะคะก็น่าจะเสริมความมั่นใจมากๆเลยค่ะที่จะก่อนที่จะแข่ง สำหรับตัวหนูเองนะคะ หนูก็ตั้งเป้าว่าอยากชนะให้ได้สัก2หรือ3ทีมขึ้นไปค่ะในแต่ละวีคนะคะ แต่ก็ มันค่อนข้างจะยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าเราก็เจอผู้เล่นแบบว่าแข็งแกร่งเท่านั้นเลยค่ะ แต่ก็จะพยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นนะคะ ที่จะมีน้องใหม่เข้ามาบางคนก็มาเล่น VNL ครั้งแรกก็อยากให้น้องได้ประสบการณ์เยอะๆค่ะ ที่เพื่อที่จะสามารถช่วยพัฒนาทีมให้มากขึ้น ค่ะก็ฝาก ขอกำลังใจจากแฟนๆชาวไทยทุกคนนะคะ ก็อย่าลืมเชียร์พวกเรานะคะ ในรายการแข่งขัน VNL ค่ะ สนามแรกที่จีนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆด้วยค่ะ อันดับแรกก็ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ดีใจมาก ทุกครั้งที่ได้ลงเล่นในนามทีมชาติก็ดีใจทุกๆครั้งค่ะ ก็ <laughs> ดีใจค่ะ ดีใจ <laughs> เนี่ยก็ดีใจไงแบบเป็น VNL ครั้งแรก แล้วก็เป็นรายการที่ใหญ่มากๆ ก็ ทุกคนอยากติดแล้วก็วันนี้ก็ได้ทำได้แล้วก็ดีใจค่ะ ฝากขอกำลังใจจากแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะคะ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยใน VNL สนามแรกนะคะ แล้วก็ครั้งแรกก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
เราได้เป็นส่วนหนึ่งตรงนี้ แล้วก็ไม่ใช่ว่าคนที่ไม่ได้ไปไม่ได้เป็นส่วนหนึ่ง แต่หนูก็ยังรู้สึกที่ตัวเองมีรายชื่อค่ะว่า ความพยายามของหนูก็ ยังทำให้หนูแบบรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเองอะค่ะ ใช่ในทุกคนนะคะมีจุดเด่นของตัวเอง แต่หนูอาจจะเป็นจุดด้อยในส่วนสูงเงี้ยค่ะ แต่อาจจะมีจุดเด่นอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ แต่คนอาจจะมองแค่จุดด้อยเราอย่างเงี้ยค่ะ แต่อยากจะให้แบบคนมองถึงว่า เออเราก็ยังมีทักษะอื่นที่ยังเหลืออยู่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คนอื่นเหมือนกันค่ะ ที่โดนใช่ใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าทุกคนมีจุดเด่นแล้วก็ จุดเด่นที่แตกต่างกันในแต่ละบุคคลอยู่แล้วค่ะ ใช่ เพราะว่าจุดเด่นที่มันครบอะค่ะเขาก็คืออยู่ใน6ตัวแรก
หนูจะขั้นกลาง
นี่ มีเพื่อนก็คือครั้งแรกที่มีพวกหนูมาด้วย
เพื่อนดีหนูดีใจที่เพื่อนที่เป็นครั้งแรกที่เพื่อนเพื่อนมาชุดใหญ่ด้วยเพราะปีที่แล้วหนูโดดเดี่ยวมาก
ก็นี่ไงมาเป็นเพื่อนแล้วเนี่ย
นี่ค่ะก็
ความรู้สึกเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจแล้วก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกของพวกหนูสองคน ไม่ใช่คนนี้คนนี้คนที่สอง
นะคะ
ของหนูก็เป็นปีแรกที่ติด VNL แล้วก็เป็นสนามแรกก็มีตื่นเต้นบ้างค่ะ เพราะว่าแบบมันไปแข่งรายการใหญ่ๆ
ฝากถึงแฟนๆเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะคะ พวกเราจะทำให้เต็มที่ค่ะ
เย้
โอเค
บอกทำไมเมื่อกี้นี่จัดการเลย
แจ้งยูฟ่าไม่ใช่เหรอ
สปอร์ตเมียงเด้อ
ไม่ไปด้วยเหรอคะ
อุ้ยชอบ
แสดงว่านี้ตัว secret เหรอ
ไม่หนูอยากได้สีขาว
ไหมอ่ะหนูได้สีอะไร
หนูอยากได้สีขาวแต่หนูได้สีแดง
นี่ ลุ้นไหมล่ะ
เริ่มแล้วช่วยกัน
แล้วเราจะบอกว่าอะไรนะ เราจะไม่นับอายุ เราดูที่พละกำลังใช่ไหมเรายังสู้แข็งแรง firm ฝากพี่ยุ้ยดูแล
ได้ แม่ถอดแมสเพราะว่าไม่เห็น ความสวย เลยไปแล้ว ใส่แมสผิดด้านอีก
โชคดีมีชัยนะลูก
ดีใจสุดๆเลย